เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สิ่งที่คนไทยอยากเห็นใน Toyota Hilux Travo ก่อนเปิดตัว 10 พฤศจิกายนนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ กระแสแรงไม่หยุดสำหรับ Toyota Hilux Travo รถกระบะเจเนอเรชันใหม่ที่เตรียมเปิดตัวครั้งแรกในโลกวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ในประเทศไทย หลังจากที่ภาพหลุดและข้อมูลเบื้องต้นถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในโลกออนไลน์ แฟนๆ ชาวไทยต่างตั้งความหวังว่า Hilux รุ่นใหม่นี้จะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะ เพื่อยกระดับให้ทัดเทียมคู่แข่งอย่าง Isuzu D-Max และ Ford Ranger ที่กำลังร้อนแรงในตลาด คำถามคือ คนไทยอยากเห็นอะไรใหม่ใน Hilux Travo กันแน่ มาดูแนวโน้มและสิ่งที่หลายคนรอคอยกันครับ 1. ดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นและทันสมัย ผู้ใช้ชาวไทยอยากเห็น Hilux Travo มีบุคลิกใหม่ที่แตกต่างชัดเจน ไม่ใช่แค่ปรับหน้าเหมือนรุ่น Minor Change แต่ต้องเป็นการเปลี่ยนโฉมเต็มรูปแบบ ไฟหน้า LED เต็มระบบ พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์เฉียบ กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ ลุคดุดันแบบอเมริกัน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ขึ้น หรือสีดำด้านสำหรับรุ่นพิเศษไทย สีตัวถังใหม่ เช่น สีเทาด้าน สีเขียวเข้ม หรือสีพิเศษเฉพาะรุ่นไทย 2. ภายในหรูขึ้นและออปชั่นครบกว่าเดิม กระบะยุคใหม่ไม่ใช่แค่ขับลุย แต่ต้องตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันด้วย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 9 ถึง 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto มาตรวัดดิจิตอลแบบใหม่ พร้อมจอ MID สีนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และระบบควบคุมเสียงโทรศัพท์ เบาะนั่งสบายขึ้น มีวัสดุหนังแท้หรือผ้าเกรดพรีเมียม ช่องชาร์จไร้สาย USB หลายตำแหน่ง ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด พร้อมกล้อง 360 องศา เซ็นเซอร์จอด และระบบช่วยจอดอัตโนมัติบางรุ่น รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA เพื่ออัปเดตฟีเจอร์ใหม่ในอนาคต 3. เครื่องยนต์และสมรรถนะที่ตอบโจทย์คนไทย คาดว่า Hilux Travo จะยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร 1 GDF TV แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่พร้อมเทคโนโลยี Mild Hybrid 48V เพื่อเพิ่มแรงบิดและความประหยัด ระบบไฮบริด 48V ช่วยลดการสั่นสะเทือนตอนสตาร์ทและดับเครื่องยนต์ แรงบิดดีขึ้นในรอบต่ำ เหมาะกับการลากจูงและบรรทุกหนัก เกียร์อัตโนมัติปรับจูนใหม่ให้นุ่มนวลและตอบสนองเร็วขึ้น ระบบขับเคลื่อน CWD ปรับโหมดการขับได้หลายแบบ ช่วงล่างใหม่ปรับความนุ่มนวลและเสถียรภาพดีขึ้นทั้งทางเรียบและทางขรุขระ 4. ความคุ้มค่าและราคาแข่งขันได้ สิ่งที่คนไทยคาดหวังคือราคาต้องสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Isuzu D-Max และ Ranger รุ่นย่อยชัดเจน ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานใช้งานทั่วไป ไปจนถึงรุ่นท็อปหรูครบออปชั่น ค่าบำรุงรักษาและอะไหล่ไม่แพง โปรโมชั่น หรือแพ็กเกจการรับประกันหลังการขายที่มั่นใจได้ ราคาคาดการเริ่มต้นราว 700,000 ปลาย ถึง 800,000 ต้นๆสำหรับรุ่นพื้นฐาน และรุ่นท็อปอาจแตะ 1.2 ถึง 1.3 ล้านบาท 5. จุดขายพิเศษเฉพาะตลาดไทย คนไทยให้ความสำคัญกับการใช้งานที่หลากหลาย ทั้งขับในเมือง เดินทางไกล หรือออกทริป รุ่นตกแต่งพิเศษ Special หรือ GR Sport ที่ออกแบบเฉพาะตลาดไทย ระบบเสียงภาษาไทยใน Toyota Connect ระบบนำทางอัปเดตใหม่ ช่องเก็บของและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในห้องโดยสารที่ครบ รุ่นตกแต่งแนวลุยออฟโรดพร้อมกันชน ราวหลังคาและบันไดข้าง 6. การเชื่อมต่อและเทคโนโลยีดิจิทัล ยุคนี้รถใหม่ต้องฉลาดและเชื่อมต่อได้ ระบบ Toyota Connect ที่ตรวจสอบสถานะรถผ่านแอปมือถือ ฟังก์ชันสั่งล็อกหรือปลดล็อก และดูข้อมูลการบำรุงรักษาได้แบบเรียลไทม์ กล้องรอบคัน 360 องศา เซ็นเซอร์จอดและระบบช่วยจอดอัตโนมัติบางรุ่น รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA เพื่ออัปเดตฟีเจอร์ใหม่ในอนาคต บทสรุป Toyota Hilux Travo กำลังจะเป็นก้าวสำคัญของรถกระบะสายพันธุ์ฮีโร่จากค่ายสามห่วง ที่ไม่เพียงต้องรักษาความแข็งแกร่งและความทนทานแบบเดิม แต่ยังต้องตอบโจทย์ยุคใหม่ที่เน้นเทคโนโลยี บวกความสะดวก บวกความประหยัด และหาก Toyota สามารถทำให้ Hilux Travo มีทั้งดีไซน์ที่โดดเด่น สมรรถนะดีเยี่ยม และราคาที่คุ้มค่า ก็มีโอกาสสูงที่จะสร้างกระแสขายดีถล่มตลาดได้อีกครั้งในไทยแน่นอน หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ